มึงนะครับหลังมึง หลังมึงครับ
Am I sorry?
โอ้ย โอ้โห มันออกไปไหนแล้ว ผี
เชียง
เยอะจริงๆครับไม่รู้มันมาจากไหน นี่ไงครับโอ้เดินมาตั้งนานฮะเพิ่งเห็น ตามมาครับสกอยแมนนักแสดง นักแสดงมึงไปทางไหนลงทางเหรอ ทางนี้ โอ้ยิ่งเล่นยิ่งหนักครับ แม่งเล่นสองตาเท่านั้นครับ ไม่ต้องสงสัยเลยครับ พวกผมเล่นกันแค่สองครั้งเท่านั้นครับ ครั้งแรก ตอนไม่ถ่ายเสือกผ่านตอนถ่ายเสือกไม่ผ่าน นี่ครับโอ้โหผมได้ฟันมันไปหลายดอกแล้วมันคงไม่รู้หรอกครับว่าผมฟันมัน800,000 800,000วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งมาสิ โอ้ต้องได้รอมันตรงนี้ เอา เอามึงตายทำไม จะรีบไปหน่อย ของมึงก็อยู่นี่แหละครับ โอ้มันวินวอล์กชั่วขณะ นั่นไงนั่นไงข้างหลังอ่ะ อ้าวเอาไปหน่วยไข่นี่ผมรู้เลยว่าเป็นของคุณ เฮ้ยมีคนเข้ามาแจมเว้ย ใครวะ เฮ้ยมีสมหมออีกตัวมาแล้ว
ไอ้เบสค่อยคือเข้าบ่ได้
เราจะทำการ TP มันมาบูกับพวกเราด้วยนะครับ รู้สึกว่าจะ ชื่อมันจะยาวซิบหายไปวอดนะครับ ผมจะ เฮ้ยบักแทนบักแทน ใช่กูเนี่ยบักแฮมมึงเอ้ย เกือบตาย
ตากล้องตายครับอีตากล้องตาย
โอ้ อ๋ออ๋ออ๋อ เราก็วิ่ง800,000ครับ
เบสค่อยคือเข้าบ่ได้
มันวิ่ง 8 ล้านเราวิ่ง800,000นะครับ ตัวใครตัวมันสิพูดไทยให้มันถูกหน่อย อะไรบอเฮียอะไรโอ้ มีหมวกด้วยเว้ย
ไอ้เบสค่อยคือเข้าบ่ได้
เราก็เจอ คุณอยากได้สเต็กเหรอหยับไปไกลๆครับหยับไปไกลๆ เออ จัดไปครับ อะไรนะครับ อยากนอน เราก็เซินปรับค่ำแล้วเราก็นอน บักเตอร์ มึงจะนอนหรือมึงจะเป๊บ เกาะผมเต็มเลยครับ ใส่หมวกอันเดียวสุดยอดจริงครับเธอผม ได้ยินเสียงร้อนๆตรงนี้กูไม่อยากนอนเลย โอ้โห ข่มขืนแม่งเลยเอาเฮือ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 เรียบร้อยจบแล้วครับ ห้ามเด็กต่ำกว่า18ดูนะครับ ตัวมันโคตรทุเรศเลยตอนนี้ ชื่อมันชื่อว่าอะไร
ขึ้นไปมันมียาขึ้นไปมันสิมียาขึ้นไปมันสิมียา
ชื่อมันชื่อว่าสกอยนะครับอีกคน
ดักคือ
เจ้าหน้าที่นักแสดงชื่อว่าสกอย
ดัก โอ้ โอ้
น้ำ
มาอยู่นี่ได้
เสียงแมงมุมเยอะแยะจังเลยครับด่านนี้
โอ้แมงมุมอิสแมงมุม
น่ากลัวจริงๆมีไฟไหมครับมีไฟไหม โอเคครับ มันไม่ให้ลงครับ มันไม่ให้ลงครับ กูก็เคยเล่นครับมันไม่ให้ลงครับ อ๋อ แต่ว่ามันต้องขุดไปข้างหลังครับ อ้าวไม่เจอผีแล้วครับมันเจอแมงมุมมึงฟันกูหาพระแสงอะไร
เจ้าเจอเจ้าเจอ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยตากล้องเกือบตายครับตากล้องเกือบตาย อ้าวทำไมเป็นหลุมนะครับโอ้ตากล้องเกือบตาย บักซีเปื่อย สูออกกูข้างเลยสูมาเนี่ย ข้างเลยส้นตีนเลย
ดูตึกตายครับ